สุรกุลใช่ไหม
ใช่ ศักดิ์ชัยสุรกุล ไปโทร โทร โทรไปหาแกล้งคน
อ้าว
ไม่รับสายอีก
ไอ้กันอ้าว
แกน่าจะถ่ายคลิปอยู่อะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับผม
คุณพี่ชายคุณพี่ศักดิ์ชัยสุรกุลไหมคะ
ใช่ครับผมศักดิ์ชัยสุรกุลครับ
พอดีว่าในเดือนนี้บัญชีของคุณพี่มันมีเงินหมุนเวียนร้อยกว่าล้านนะคะ
โอ้ร้อยกว่าล้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ผมมีไม่ถึงผมมีเงินอยู่ในบัญชีสิบกว่าล้านหนึ่งนะครับ
พอดีเดือนนี้มันแบบว่าเงินเข้าเยอะมาก รบกวนคุณพี่ติดต่อเจ้าหน้าที่หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับต้องผมต้องทำไงครับ
กรุณากดหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ
หนึ่ง โอ้ผมเลขหนึ่งผมมันกดไม่ได้อะกดเจ้าหน้าที่ได้ไหมครับ
อ๋อ กดเจ้าหน้าที่แล้วคะ
ครับเจ้าหน้าที่พอจะมีไลน์มีอะไรติดต่อไหมครับ
ก็มีอยู่ค่ะ
ความใฝ่ฝันผมมากเลยนะผมอยากได้เมียเป็นไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์มากเลยครับผมต้องทำไงครับฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะคุณพี่
ครับผมอืมอ่าเห็นเขาว่าพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หม้อใหญ่ทุกคนใช่ไหมครับอันนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะแต่ว่าหม้อใหญ่ค่ะ
หม้อใหญ่
หม้อใหญ่มากเลยค่ะ
ตายแล้วผมมีไม่ถึงร้อยกว่าล้านผมมีเงินในบัญชีอยู่สิบกว่าล้านเอง
แต่ว่ามันหมุนเวียนร้อยกว่าล้านนะคะ
อ๋อ
ยังไงรบกวนคุณพี่ติดต่อเจ้าหน้าที่หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวผมกดหนึ่งก็ได้ครับกดหนึ่ง
โอเคค่ะ กดหนึ่งหรือกด
ผมกดกด
กดเจ้าหน้าที่ก็ได้ค่ะ
โอ้กดเจ้าหน้าที่ผมต้องติดต่อไงเนาะกดเจ้าหน้าที่
ทางไลน์เลยค่ะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ส่งเทยูไปให้ค่ะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ได้ไหม
<laughs> เสียงหัวเราะชอบที่ไอชอบใจ
โอ้ยเจ้าหน้าที่
<laughs> ว่าเสียงหัวเราะชอบใจอะ
เขาจะมากดเจ้าหน้าที่ค่ะเนี่ยมึงดู